เคารพอย่างสูง กระผมนายชัชชัยกิจมริพัฒนาการจังหวัดระยอง ในนามคณะผู้จัดงานทุกท่าน นะครับขอกราบขอบว่าจังหวัดระยองได้บูรณาการโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ตามแนวพระราชดำริสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณ
ท่านผู้การจังหวัดได้กล่าวก็คือว่าในเรื่องของการที่เราจะ ทำยังไงให้ผ้าไทยโดยเฉพาะผ้าถิ่นระยองเป็นที่นิยมนะคะท่านจะเห็นว่า ท่านผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน ท่านผู้ว่าการจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการนะคะท่านรองนายกองค์การบริหารจังหวัดระยองนะคะท่าน
แบบกิตติมศักดิ์ในช่วง finale ด้วยนะคะท่านสรายวรรณ ทัพทวีคนนี้ท่านก็แต่งชุดผ้าไทยมาสวยงามเช่นเดียวกันนะคะกับท่านชนิลา นี่ค่ะการ นะคะรวมไปถึงกลุ่มสตรีกลุ่มประชาชนนะคะที่ได้ให้ความร่วมมือนี่แหละเขาเรียกว่าการมีส่วนร่วมร่วมกันนั่นเองค่ะใช่แล้วค่ะ วันนี้ท่านเองก็ใส่เสื้อตาลายของพระราชทานนะคะแล้วก็เป็นสไตล์ และต่อด้วยนะคะลายผ้าอีโคปรินท์นั่นเองสวยงามค่ะและตามด้วยนะคะคุณอาชิรยาหนองใหญ่ค่ะมิสทัวริซึมไทยแลนด์สีฟ้าที่ท่านเห็นเดินอยู่ทางด้านหน้านี้ค่ะเห็นไหมคะว่าผ้าไทยใส่ยังไงก็สวยค่ะผ้าไทยใส่ให้สนุกค่ะลำดับต่อไปค่ะคุณปารัช และตามมาด้วยคุณวรยาคำวัฒน์ค่ะตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสอง Miss Universe สีขาวทั่วไป และพิมพ์ลายใบไม้อีโคพรินท์สวยงามขอเสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว้าว สวยงามมากๆนะคะ บอกเลยค่ะว่าท่านน่าจะเป็นอดีตนางงามนะคะ หรือว่านางแบบเก่าค่ะ สวยงามมากๆนะคะ สีสันสดใสมากนะคะ จะเห็นเลยว่าผ้าไทยใส่แล้วสนุกจริงๆค่ะ ปกติผ้าลายนี้ที่เราเห็นกันเป็นประจำคือจะนำมาตัดเป็นผ้าถุงจีบหน้านางค่ะ แต่วันนี้เราประยุกต์เราจะไม่เห็นเค้าโครงของผ้าถุงจีบหน้านางเลย วันนี้เป็นชุดราตรีพบกับนายแบบและนางแบบกิตติมศักดิ์ค่ะ คุณคีรีวัฒน์อ้นพร้อมประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองค่ะ และคุณพิมพิงฟ้าโชคระพินพัฒน์อารยาค่ะรองผู้อำนวยการสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานระยองค่ะ วันนี้ค่ะท่านประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองของเรามาแบบเท่ๆนะคะ แม้ว่าจะใส่กางเกงยีนขาลีบแต่ก็ใส่กับเสื้อผ้าไทยของระยองเราได้ค่ะ ถือว่าเป็นการแมทช์ที่แบบลงตัวนะคะ แล้วก็สวมใส่ได้หลายโอกาสเลยค่ะลำดับต่อไปค่ะ เรียนเชิญสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดระยองค่ะ และคุณปิยดาค่ะจากนี้ไปคณะกรรมการพัฒนาสตรีตำบลเราจะใช้คำว่ากพสตนะคะ และต่อด้วยค่ะ นะคะเซี่ยวทองและคุณสุชาดา ชาติวงศ์จากกพสตตำบลแกลงค่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนะคะนางแบบสาวเมืองระยองทุกคู่เลยค่ะ ค่ะ และต่อไปต่อกันที่อำเภอแกลงค่ะ โดยการนำ